วันที่23ก่อน ผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วคราวที่แล้วใบหยกเขาต้องคราฟไอโซลาร์เซลล์มาให้เรา
อะไรนะ อ๋อเออเขาไม่ว่าดำน้ำสูงแต่เขาไม่คราฟอะไร
ฮะ
เออ
เลยเขาคราฟไม่เป็นด้วย
ตาข่ายสีเงินโอเค
คืออะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะสุกี้จัดเลย
เออคุณ คือเวลดำน้ำมันทำอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ได้ปะเออ
เออ
ใช่มันทำได้ดิทำไมจะทำไม่ได้อยู่ไหนวะ
ไม่แล้วทำไมคุณไม่ทำอ่ะ
ฉันเขียนจดหมายมาเรื่องให้
อะไรคือโซลาร์
แล้วทำไมรู้ถ้าคุณรู้แล้วทำไมคุณ
ช่วย
เซลล์อะ
ไม่ทำอ่ะ
อะไรคือโซลาร์เซลล์เดี๋ยวก่อนอยู่ไหน
อ๋อพอตัดไม่ได้ต้องไปให้เราตัดฟืนให้อีกโอเค
อยู่ในหมวดไหนอะ
เออมันคือหมวดไหนวะ
ทำฟาร์มอยู่หมวดทำฟาร์ม
มันน่าจะเป็นหมวด แปรรูปปะ
น่าจะประมาณนั้นนะลองดูดิ
แต่รูป อยู่ไหนวะ
คุณไม่น่าจะมันน่าจะมีอยู่ไม่กี่ชิ้นหรอกลองหาดูป่ะ
เครื่องตีมนี่ไงแผงโซลาร์เซลล์เอากี่อัน
เออขาบอ่ะดิ
ชัดเลย
ใช้ทองสามแก้วแก้ว20เลยนะเว้ย
เออ
เอากี่อันเอากี่อัน
กี่อันเดียวเราต้องใช้เยอะขนาดไหนวะ
สองก่อนป่ะล่ะสองสองสอง
อ่ะสองสองสอง
หนึ่งสอง
ไม่คุณต้องหนึ่งสองอย่างนี้ดิเอาให้มันแบบ
เดี๋ยวกล่องฝา
กระฉับกระเฉงหน่อยดิประโยค
สอง
เออฮะ
สอง
เดี๋ยว
สอง
เดี๋ยว เฮ้ย จัดมีคนเหลี่ยม
ผ่าฟืนข้างหลังบ้านพออะไรเนี่ย
เฮ้ย
ต้องไปผ่าฟืนให้อะ
พอให้ไปช่วยผ่าฟืนอะแต่ผม
ไม่รู้เหมือนกันนะงงนะ
อ่าไปหาพอ
ขวานผมกระจอกมากเลยนะ
มันไม่ มันไม่มีอะไรมากหรอกมั้ง
ก็ไม่ต้องดีก็ได้ว่าผมขวานผมก็ของแดงเหมือนกันอ่ะ
ขวานผมธรรมดาเลยขวานผมเลเวลศูนย์เลย
ใช่เหรอขวานเฮียเลเวลศูนย์เหรอ
<laughs>
เฮ้ยพอผมรูปคินาโกะแล้วมอร์กาน่าก็ร้องไห้
ร้องไห้ดีแม่งโดนขโมยที่นอนอ่ะ อืม
คุณต้องไปหาวิธีย้ายที่นอนให้มอร์กาน่าแล้ว
แม่งเอ้ย
ให้คินาโกะย้ายเออ
แย่มากบลูเบอร์รี่
เขาบอกให้ไปบ้านพอแล้วพออยู่ไหนอะ
มะเขือเทศ
หาเลยหาเลยหาพอดีกว่า
พออยู่บ้านไหมเหรอ
เออพออยู่บ้านนะ
อาดาตาตาดา
เอาไปหยกแล้วพออยู่ไหน
ไม่แล้วคุณทำยังไอ1212อะไรคุณอะวางไว้ไหนเนี่ย
แล้วกองขวา
ตรงขวา เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
ชัดมีคนเหลี่ยม
จัดมีคนเหลี่ยม
ไปหา สาหร่ายองุ่น
อืมสไลด์พวงองุ่น ไปรับของเหรอ
มันอยู่โซนไหนวะ
8 โมงร้านยังไม่เปิดดีกว่า ไม่เป็นไรไปรอก่อน ต้องไปเอาสวิง ต้องไปเช็คด้วยนี่หว่าว่า อัพต่อไปมันใช้อะไรบ้างเพราะลืมไปแล้ว คือรู้ว่ามันต้องใช้ไอ้นั่นแหละ แต่อีกนั่นหนึ่งอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกัน งงป่ะประโยคนั่นหนึ่งกับนั่นหนึ่งอ่ะ
ไอ้นั่นหนึ่งนั่นสอง
เออนะฮะ
เออฮะ
เปิดร้านครับซันนี่ผมต้องการเปิดร้านเฮ้ยเอวานี่ก็ชวนออกไปข้างนอกได้แล้วเหรอเนี่ย จะชวนคนไปทีหนึ่งนี่คือหมดวันนะหมดวันหมดเดือน ว่าครูมานั่งอ่านเฮ้ยข่าวแรงซีว่ะ9 โมงแล้วไป เอา เอาวันนี้ร้านปิด จะรู้เหรอ
อ่ะบ้านหลังบ้านไหนเอา ร้านนั้นปิดเหรอ
เออ
อ้าว อ้าวแล้วเบ็ดผมอ่ะ
พรุ่งนี้อะเดี๋ยว ส่ง quest ทันไหมวะเนี่ย
เรียบร้อย
วันนี้คุณต้องรีบไปเอาแล้วก็มาให้ผมเลยอะแล้วมันตกที่ไหนผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
ได้กุ้งทะเลมาใช้แทนได้ไหม
โอ้โหกุ้งทะเลกับ lobster เหมือนกันปะ
ก็คล้ายๆนะ
คุณแยกวัตถุดิบออกไหมฮะสุกี้เอ้ยใบหยกคุณแยกวัตถุดิบออกปะ
แยกออกดี
กุ้ง lobster กับกุ้งธรรมดา โหล
ไม่ใช่มันไม่ใช่กุ้งธรรมดากุ้งทะเล
อืมกุ้งธรรมเล
มันกุ้งมีกุ้งน้ำจืดปะ
เฮ้ยได้อีเตอร์ออสเมียมแล้วว่ะสุดยอด ทีนี้ผมจะอัพขั้นถัดไปอัพเคียวเป็น ทองปะล่ะ
เออเคียวเป็นทองฮะ
อัพเคียวทองดีกว่าปะ จำเป็นไหมวะ โอ้ยังไม่จำเป็นวะอัพเอ้ย ขอเปลี่ยนเดี๋ยวไปอัพขวานดีกว่าปะ ไม่ได้ดิอัพขวานตอนนี้มันก็ อ่า ต้องอัพอะไรวะ อัพจอบแล้วกัน
ถ้าคิดไม่ออกเอาไปนี่ป่ะล่ะที่รดน้ำอ่ะ
เออฮะ อัพจอบแล้วกันอัพจอบ
ไม่ได้ลูกกวาดได้ลูกกวาดสองอันโอเคคุณพ่ออยากได้ลูกกวาดเดี๋ยวเอาลูกกวาดไปให้ชาวเมือง
เฮ้ย ทำไมเปิด ผมเปิดกล่องไอเนี่ยไอ กล่องสมบัติแล้วผมเจอโนเกีย3310นะครับ
ฮะ โอ้
ไม่ได้
เออ
โนเกียฝังอยู่ใน กล่องอ่ะ อืมไม่เป็นไรเลยด้วยดูดิ มีสนิมขึ้นเล็กน้อย แต่สภาพยังดีอยู่ เอาไปใช้ทำมาหากินต่อได้นะประโยคเอาปะ
อะไรไม่รู้ค้าหมดเลยแล้วกันเม็ด
ทองแดงกับไม้
โกโก้อะไรก็ไม่รู้เอามาให้หมดเลย
ไม้อยู่ไหนวะ
มะเฟืองก็ไม่มีใครเอาอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็เอามาให้หมดเลย
ไม้เท่าไหร่ 20เหรอ ไม่มีครับ ถ้าใครเอาก็บอกว่ายังไม่ได้ปลูกนั่นแหละ แล้วเรารับ quest มาแล้วเราไม่ส่ง quest นี่โดนด่าปะวะ เอาล่ะขออัพ จอบระดับทองแดง เราต้องเราอัพก่อนที่จะขึ้นเดือนใหม่อ่ะน่าจะเป็นความคิดที่ดีถูกปะ เปิดกล่องเพิ่มหน่อยครับ ปาบ ปาบปาบเรียกขวานหินใครมันเอาขวานหินมาใส่ไว้ในกล่องวะ เอาเต็มซะแล้ว
สวิงผมเงิน
สวิงทอง
ชัดเลย เชี่ยเอ้ยโนเกีย320มาเอามาบริจาคได้ด้วย
โอ้
ฟาวเดอร์โฮล
งั้นก็ทำฟาร์มอันนี้เสร็จแล้วไปเที่ยวในเมืองดีกว่า
อยากตกปลาแต่ไม่มีเบ็ดแม่งเลย
เมืองเท่ากับเมืองเงือกนะมีใครคุยบ้าง
มี cutscene ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอให้ผมเปิด cutscene เหรอ
ก็แล้วแต่ครับ
บ้านของประติมากรเนี่ยประติมากรมีอะไร
ใครคือประติมากรวะ
สำรวจหน่อย ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าเอา หมวกกันน็อกบิน
เดี๋ยวรูปปั้นเพียบเลย ไหนตรวจสอบ คุยด้วยคุยด้วยได้ปะคุยด้วยปะ คุยด้วย
มอร์กาน่า
เอ้า ก็ทำอยู่เหรอทำงานแล้วไม่คุยด้วยด้วยโหยิง
ครึ่งดาว ผมต้องไปไหนวะ อัพนั้นไปอัพจอบไปแล้วเหลืออะไรอ่ะ อ๋อเอาไข่ไปให้เอลิก้าเอลิก้าอยู่ไหนวะ เอลิก้าเอลิก้า มีเอลิก้าแล้วมีเอลิกัวปะ
กลัวเลยกลัวกลัว
กลัวเลยอะกลัว เอลิก้าอยู่ร้านซาลอน กูเจอควยเอ้ยกูเจอคาซี่ดักตีหัวไปเนี่ยอ๋อไม่เจอ
ว่าเดี๋ยวผมเดินเข้าปราสาทได้ปะจะได้โดน
เอาไปเลยครับเอลิก้าขอบคุณนะ
ทักทินดักที่หัว
อืม เออโอเค จริงเรามาเปลี่ยนทรงผมได้นะถ้าใครแบบไม่ชอบทรงผมตัวเองอะมาใบหยกปลูกผมได้นะครับเขามีบริการปลูกผมนะครับ
ไม่ว่าจะไปหาไอ้นั่นนี่หว่า อะไรเนี่ยธุระทำอะไรเนี่ยอายุอากุลต้องการหกดอกเฮลิ เฮลิเพอร์คืออะไรวะกำหนดส่งใน5
ฮะ
วันอ่ะรับมารับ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 
ฮะ
งานอะไรไม่รู้
ไม่งานอะไรกูจะไม่รู้เลยกูเล่าหมดเลยเหรอโอ้
หาดอกไม้หาดอกอะไรอะดอกคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว ไม่มันเป็นไอที่ต้องปลูกเปล่า
แล้วคือดอกอะไรวะ ฮะไม่รู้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 
แย่ละ
อ่ะแล้วถ้าผมไม่ทำอ่ะแล้วผมรับมันแล้วผมไม่ทำอ่ะ
ก็ไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง
เออ
เขาก็แค่เวลาเขาเจอคุณเขาก็จะมองหน้าคุณแล้วก็จ้องอะจ้อง
ก็ไม่สน
ไม่สน เอาอะไรไปต้มเพิ่มดีอะ สาหร่ายเคี้ยวเออต้องไปหาจานหลิงนี่หว่า ไม่อัพของเพิ่ม
ร้านค้าของโทนี
แล้วมันถึงระดับไหนแล้ววะไม่รู้เอาหมดเลยเลย
ไม่รู้มีอะไรน่าสนใจ
เอาไปหมดเลยจะได้รู้กัน จานหลิงเปิดป่าวะเมื่อวานก็ไม่ได้ไป ช่วงนี้ช่วงอัพของครับ มีอะไรอัพได้อัพหมด อัปเกรดคุณภาพผลผลิตนี่ไง อัพเฮเพิ่ม อัพไปเลย 2 วัน โอเค 2 วันนี้มันนับยังไงนะ
หนึ่งสอง ฮะ
ใช่เหรอวะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าละ แมว ผมต้องเอาเงินมาด้วยเลยมั้ง
ไม่ประโยคทำไมประโยคโล้นจังอะ
ก็มีทอง ทองแดงนี่ไม่น่าปะ สักหน่อยแล้วกันนะ
เสื้อผ้าก็ไม่ใส่โอ้โห
เออแล้วประโยคเขาเงียบเลยนะ
เออ
แมว
เดี๋ยวเขาเก็บของเขาต้องจริงจังขนาดนี้ด้วย
นั่นดิ
ไม่ให้
ผมลองชวนคนออกไปเที่ยวตอนกลางวันบ้างดีกว่าไหม จะได้แบบ สูดอากาศหายใจ
เออ
สูดอากาศหายใจอะไรวะ อากาศบริสุทธิ์ เออแต่ก็กลางคืนไม่บริสุทธิ์เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้อ่ะ แย่จัด ถ้างั้นวันนี้ก็ ลงน้ำดีกว่าไม่ได้ลงมานานละ คือผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนอกจากอยู่ในฟาร์มแล้วก็เดินนู่นเดินนี่นะ เอ๊ะ TP มันอยู่ไหนวะ เอาตรงนี้ มีใครไปขุดขยะบ้างไหมครับ
นิดหน่อยครับนิดหน่อยไม่ค่อยได้หา
ขุดในดันแล้วกันนะ จริงๆในดันนี้มันก็ เอ๊ะ มัน อ๋อ มันเปิดเป็นชั้นแล้วมันก็ไปได้เรื่อยๆอย่างนี้เหรอ เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหยุดได้ตอนไหนอะ
อ้าว โห มาด้วย แล้วมันไป มันเปิดเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมพูดทำไปเรื่อยๆมันก็เปิด
อ้าว ชัดเลย
น่าจะแรนดอม
มันไม่มีอะไรบอกเลยนะ ไม่เหมือนแบบในเหมืองที่แบบว่า เออ เจอร่องรอย
เขาหัดให้คุณเป็นคนสังเกตว่าจะได้ไม่เป็นแบบประโยคไง
เออ ก็จริง ก็จริง
แต่จะหลงทาง
เป็นแบบประโยคก็คือนู่นเลย ไม่ยอมอะไรนะ ไม่ยอมทำโซลาร์เซลล์ คนก็ไม่มีแบตเตอรี่ใช้กัน
เออคือเขาชอบยุคหินหรือเปล่า
มันทำได้ทุกตัว
เออ เอาเปิดแล้วนี่ ทำไมเราดูวนๆวะ เมื่อกี้เราลงล่างมาแล้วขึ้นบนเหรอ
ไม่รู้นะ
งง เพิ่งเห็นว่าหางสุกี้เป็นอะไรอะวาฬเหรอ
เออมีเสื้อด้วยใส่เสื้อละ
ฮะ เออว่ะใส่เสื้อด้วยด้วยว่ะ แล้วทำไมผมดูโล้นสุดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ฮะ
อ๋อโล้นไม่เท่าโล้นไม่เท่าหัวประโยคหรอกไม่เป็นไร
อะไรนะ
เฮ้ยเปิดแล้ว
เออ
มันวนๆจริงนะเนี่ย
จีบเพียบเลยสงสัยพรุ่งนี้ต้องไปนี่ละ
คุณจีบเงือกได้นะเว้ย
ไปไกลดีกว่า เออฮะ
เออ
ไม่อยากจีบปะล่ะไม่อยากจีบเงือกปะ
เออ ลองวะแบบว่า
คุย
คุณลองเล่นมุกให้เขาฟังอ่ะเออ
ไหนไปยกขอหนึ่งมุก
อืมอืม
เอาแบบฮาๆเลย
เออเออคุณไปนี่ไม่ใช่เหรอคุณไปทำงานมาแล้วคุณบอกว่าได้ยินพี่ที่ทำงานเล่าให้ฟังแบบมันฮามากเลยคุณจะมาเล่าต่อใช่เหรอ
ไม่มีนะ
ฮะไม่มีอะไร คุณบอกเองว่ามีมุกอะไรเด็ดๆจากที่ทำงานอ่ะเออขอสักหนึ่งบทเพลงได้ปะ
ลองเอาลองบทเพลงเนี่ย
ฮะ ก็มุกหนึ่งบทเพลงไง
ก็มุกคุณเป็นเพลงไม่ใช่เหรอ
เออบอกว่าเพลงเอ้ยมุกเกี่ยวกับเพลงอะไรเพลงหายากอะไรของคุณอ่ะ
มีอะไรไม่ได้ใช้บ้างเราจะได้ไปอบรมอะไร
เฮ้ยฮัลโหล มุกอะมุกมุกอะเฮ้ยอย่า
เดี๋ยวเขาเมินเลย
skip ดิ มัน skip บดิบูบัมบัมอะไรแบบที่คุณชอบอะเนี่ย
ใช่ใช่
ฮัลโหลมุกมุกอะเฮ้ยคนดูเขารอฟังอยู่
อ๋อ
ฮะอ๋ออะไร
เช็คยังไงว่าไม่เข้าใจ
อ่าเงียบเงียบดูนะ
หนักเลย
ดูนะ
การกดกระตีบวกเนี่ย
เฮ้ยประโยคมุกอะเฮ้ย
มันไม่มีแล้วใครเอาแมงมันมาใส่กล่อง artifact วะ
ผมไม่ได้ไปทอดอะเดียนั่นอะ
ไม่ก็ผมบอกว่าใครอยากเอาไปทอดก็ไปทอดไงผมใส่ให้คุณเอาไปทอด
เออ ไม่คุณไปอัพบงอัพบ้านอัพอะไรกันด้วยนะซื้อนู่นซื้อนี่กันอะ
บ้านมันอัพได้อีกเหรอเอ้ยมันถึงเวลาอัพทันรอหรือว่ายังไง
ไม่รู้กันจำไม่ได้ละ คุณอยากมีครัวว่าคุณมีครัวยัง
นี่มีผมมีแล้ว
เอ้ยถ้าคุณมีครัวแล้วคุณก็ไปซื้อนั่นดิไปซื้อไอ้ ของทำครัว
ซื้อแมว
ซื้อแมวอ่ะฮะ
เดี๋ยวผมต้องเอาที่นอนแมวไปไว้ห้องคุณเพราะว่า โมกาน่าไม่มีที่นอน
สงสัยว่ะ มันจะใช่นะ
แบ่งปันเนาะเนี่ย
แย่นะ
ตีบวกตรงไหนนะ
ที่บวกตรงไหนคืออะไร
ก็ที่แท่นไงที่แท่น
ตีบวกที่ แค่นั้น
เออ
ไหนวะ
ใช้ของกระจอกกระจอกก่อนนะ
อันที่มันคุยได้อะ เออขั้นแรกคุณต้องใช้
ตรงกลางหมู่บ้านนะครับ
ขั้นแรกคุณใช้พวก10 20 30นะ10 20นี่เออ10 20นะ
เออ
อันละ50อันละ100เอาไปอัพตอน ล็อกแล้วจะอัพ
ใช่ตอนจะอัพเพิ่ม
ขั้น
ใช่อัน10 20
เออ
10 20ประมาณ มี 20
ไม่คุณก็ลองวางดูถ้าคุณเห็นว่ามัน100คุณก็เอาออกคุณเห็นมัน50คุณก็เอาออก
อืมเพราะไม่งั้นมันไปต่อไม่ได้ครับมันจะตัน
เออตัน
ใส่20ให้ครบ5ชิ้นนี้เหรอ
ใช่
เออ
แล้วก็ลงอาคม
ลงอาคมแล้วมีลงอาทื่อปะ
เออ
ก็
ลงอาคมนี่บาทเลยนะเนี่ย
ใช่เหรอ
10 20 30
ก็อาคม
อ๋อฮะ
บาทอะไรไงเออ
ไปดีกว่า stamina ต่ำแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ต่ำเลยนะผมยังไม่ต่ำเลย
ใช่เหรอ stamina คุณเท่าไหร่เนี่ย
รีออฟได้ปะ
ก็คุณก็ลงอาคมซ้ำมันก็รีได้อะ
ตีได้ ก็คุณลงเออลงซ้ำอันเดิมอ่ะเดี๋ยวมันก็ ทับอ่ะ เอาแล้วเดี๋ยวประโยคเขาจะหา meta แล้วนะว่าอาคมอันไหน meta
ก็อยู่แล้วเขาก็วันๆเขาก็มีแต่ meta แหละ ไม่อาคมอาจจะไม่ meta แต่อาทื่อ meta เปล่า
น่าต้องเป็น Excelsior กับ meta
Excelsior ฮะ
อ่ะ stamina ต่ำไปดีกว่า
ขยะแปรรูปเยอะๆหน่อย
แล้วพวกเยอะๆใช้ตอนไหนอะไอ้พวก50 70
ก็ตอนตีอัพขั้น
ใช้ตอนเอาไปตีตีขั้นอะ
อ๋อ
ขึ้นดาวอาคม
เออขึ้นดาว ขึ้นดาวก่อน4 โมงนะประโยค
ขึ้นเวลก่อน 4 โมงอ่ะประโยค
เออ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 
ถ้าคุณไม่ขึ้นคุณก็จะโดนโซเชียลกิน
เออ เอ๊ะเหมือนผสมเรื่องมั่วๆป่ะเนี่ย
ฮะ <laughs>
พรุ่งนี้มัน
อะไรอะไรมันก็
ได้เลยหรือเปล่าวะ
ปนๆกันได้หมดแหละ เอาไอ้นี่ไปด้วย water cress อะไรก็ไม่รู้เอาไปด้วย
Water Crest คืออะไร
ขวานเอาไปเก็บแล้วกันขวานยังไม่ได้ใช้
เอ้ยใบหยกสาหร่ายเคี้ยวสีเงินกับสีทองแดงต้อยหล่อนะครับ
ที่มันกับทองแดงอ๋อไม่ได้เก็บมานานเนี่ย
เอาอันนี้ไปทอดเดี๋ยว เอาละแมลงวันทอดหนึ่งที่ อยู่ไหนนะนี่ หนึ่งตัวได้ถึงสองจาน สุดยอดไปเลยปะ อืม คินาโกะมันมาอ้อนผมเนี่ย ไม่ให้หรอกเองแย่งที่นอนโมกาน่านอนเดี๋ยว
เอา เอา เฮ้ย โหดร้าย
เตะออกจากบ้านได้ผมเตะไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โหถ้าเตะเอามาไว้บ้านผม
<laughs> เอาโมกาน่าหนึ่งดาว
ชัดเลยทำไร่เพิ่มเป็นเวล5
ทำไมวันนี้การทำฟาร์มไม่ได้น้อยวะโอ้ผมลืมเก็บของด้วยวะช่างมันไม่เป็นไรช่วงนี้รวยอยู่แล้ว